ดี เค เอส
เอาละครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เรามาเล่นเกม Shower with Your Dad Simulator สองพันสิบห้า ว้าว เอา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  โอ้โอ้เย่ จบจบเพลง เอะเอะ เอะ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  เอะเอะเอะ นี่จะเวลาอ่า หนวดช่างยาวเหลือเกิน อ่านี่รู้สึกกูเป็นพ่อลูกกันนะ อ่าฉันเล่นตัวนี้กันฉันจะเป็นคนผิวขาว ไอ้เป็นผิวดำก็ได้เว้ยอืม อ่ะถึงก็ตายเลยพ่อครับ พ่อครับ พ่อเออ มาถึงก็ตายเลยเปิดคลิปอย่างอนาถมาเอาเอา เลือกได้ไหม ไม่ได้มา วิ่งไปหาพ่อนะ ฉันเลือกเป็นผิวดำอะนะเพื่อการมองเห็นที่ง่ายได้ อ่า พ่อครับว่าไงลูกพ่อครับ เฮ้ยพ่อ ทำไมมีหำ หำใช่ไหม อ๋อพ่อครับ พ่อว่าไงลูกพ่ออ๋อ พ่อผมไปอาบน้ำกับคนอื่นมาเห็นจู่เขาด้วยพ่ออยู่ไหน พ่ออยู่ลูกนี่มาอยู่นี่ลูกมาครับ อาบด้วยครับพ่อมาสิ พ่อ อ้าพ่อครับ พ่อครับเดี๋ยวผมหลงพ่อจะไปไหนเนี่ยพ่อเป็นนารูโตะเหรอ พ่อครับ พ่อพ่อ เออพ่อผมเกือบแล้วพ่อเมื่อกี้ผมเห็นอะไรขาวๆเออลื่นลื่นลื่นอ๋อมีอันนี้ด้วยพ่อครับลูกระวังนะเขาเพิ่งถูพื้นเสร็จได้เลยครับพ่อ พ่ออ้าพ่อผมเห็นหำอีกแล้วคนละสีกับผมเลย เยสมีสบู่ด้วยครับไอเทมครับ เราเล่นคนผิวขาวบ้างอ่าครับ อ่ะพ่อพ่อเมื่อกี้ผมเห็นอ้อพ่อพ่อเมื่อกี้ผมเห็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ดำๆไม่รู้อ่ะพ่อ พ่อครับพ่อครับ ทำไมพ่อชอบอยู่ยากกับคนอื่นนะครับ เออโอ้ โอ้ลูกเป็นไงบ้าง อ๋อผมอาบน้ำอ้าพ่อผมหลง สีผิวลูกกับสีผิวพ่อแม่งไม่น่าจะเข้ากันเลย มาทางคนนี้บ้างครับ พ่อ พ่อ พ่อคนไหนวะ พ่อ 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 พ่อครับ ทำไมพ่อย้ายบ่อยจังอ๋อมันย้ายเองอะลูกเห็นไหมเมื่อกี้เก็บรัวๆเลย พ่อ เมื่อกี้มันมารัวผมเก็บไม่ทัน อ้ออ้อพ่อครับ ถูกที่ใครไหมครับเดี๋ยวผมถูให้มาเลยลูกพ่อกำลังคันหลังเลย โอ้พ่อ พ่อทำไมพ่อเริ่มเริ่มยากอย่างวะ พ่ออ้อโอ้พ่อ ใจเย็นพ่อมีเก็บรัวด้วย โอ้มีน้ำด้วย มีคราบน้ำพ่อเพราะผมเลื่อนอ้อยผมเกือบไปพ่อผิดคนแล้วครับ พ่อครับ โอ้พ่อ พ่อพ่อ พ่อ โอ้เริ่มมี เริ่มเริ่มมึนตรา อ๋อพ่อ พ่อเราต้องแยกสติดีครับบอส อ๋อพ่อผม โอ้โอ้โอ้ my god โอ้ โอ้ พ่ออยู่ไหน พ่อขา อ๋อพ่อผมเล่น อ่ะเก็บเก็บเก็บ item อ๋ออ๋อพ่อผมลื่นมากเลยครับ อ๋อพ่อ เอามีลื่นมีลื่นเฮ้ยมันลื่นแล้วเป็นทางน้ำเหมือนเดิมนี่หว่า ต้องระวังครับ อ๋อพ่อพ่อ พ่อครับพ่อ พ่ออยู่ไหนอ้า แม่งมีอาบน้ำสโรยร่างกายลงมาด้วยครับทำไมของผมมันไม่มีไอ้ยาวๆอ่ะครับอ๋อของลูกยัง ยังไม่โตนะลูกต้องป้อนข้าวป้อนน้ำมันนะนะลูก อ๋อหมายถึงร่างกายใช่ไหมครับพ่อขาขาลูกขาลูกยังยังสั้นอยู่ อ้าวได้มา item เพิ่มครับ มาครับ แงบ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 คำคือเราเดินมั่วๆเร็วไม่ได้นะเดินมั่วมันจะดักหน้านะฮะ อ่าเก็บแล้วก็อยู่นิ่งนิ่ง นิ่งนิ่ง นิ่งนิ่ง นิ่งนิ่งนิ่งเข้าไว้ ใจต้องใจต้องนิ่งใจต้องนิ่งใจต้องนิ่งโอ้โห โอ้โห โอ้โห ขนาดนิ่งยังผิดเลยแอบแมบผิวน้ำตาลน้ำตาล น้ำตาลท้องไว้ ไม่คุยกับพ่อแล้วเดี๋ยวแพ้ มาผิวน้ำตาลผิวน้ำตาลอุ้ยมันมีโกนขนด้วยไอ้บ้าอุ้ยผิวแม่งโกนแล้วทำให้เราเล่นยากขึ้นอ่ะโอ้ยไม่น่าเก็บเลยอุ้ยโกนแล้วยากว่ะ โอเค โอ้ยเมื่อกี้สับสนเลยครับ วันนี้อาบน้ำอาบน้ำอืม อืมโอ้ยลื่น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 เลยแม่งชิ่งไปมั่วเลยนี่ว่ะ แปลว่าเราจะเหยียบน้ำครับ เออโอเค พ่อพ่อ พ่อพ่อผมลื่นอีกแล้ว ลื่นลื่นกูลื่นโคตรบ่อยเลยพ่ออุ้ยเกือบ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 พ่ออยู่นี่พ่อพ่ออยู่นี่ เอาอีกแล้ว มึงมาอีกแล้ว โอ้ยมึงจะโกนทำไมวะแค่นี้ก็ยากอยู่แล้ว เอ้า มา ไอเกมความอดทนนี่แม่งเล่นไม่ได้ได้ไม่นานจริงๆ พ่อ พ่อ สิบคนแล้ว สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เอาให้สักกี่คนดีครับ สิบเจ็ด สิบแปด เก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหก สามเจ็ด อ้า มันชิงเองผมเบาเล่น <laughs> อีกสักรอบหนึ่งครับ เย็นอ่าเก็บช้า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  ช้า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  ช้า ช้าเข้าไว้ ช้าเข้าไว้น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาล อย่าลื่นอย่าลื่นระวังลื่น น้ำตาล น้ำตาลน้ำตาล น้ำตาล อย่าลื่นอีกแล้ว น้ำตาล น้ำตาลน้ำตาล จำไว้ว่าเป็นสีน้ำตาลน้ำตาล น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลไม่เก็บไม่เก็บ ไม่เก็บไม่เก็บ ไอเทมนี้ไม่ชอบเก็บแล้วพาแพ้ เออเออ พอ พอครับ พอครับมันอาจจะให้แบบช่วยให้เขาแบบ สบายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเอออ่ะเก็บหน่อยแล้วกัน อ่ะ ไม่ได้มีแต้มช่วยคูณอะไรเลย เหมือนเก็บมาทำร้ายตัวเองครับ อุ้ยลื่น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  เอาละครับเราถึงไอตอนอาบน้ำแล้วครับ เออ เออ เราไม่อยากจะโกนขนให้พ่อคนอื่น โอเค โอเคครับ โอเค โหเริ่มยากแล้วเนี่ย คือถ้าชิงทีมันเก็บได้พ่อตัวเองยังไงมันมันก็ เอ้า มึงมีสลับด้วย <laughs> ไม่ไหวแล้ว แม่ง โอเคเดี๋ยวมาจบคลิปกันดีกว่าครับโอเคก็อย่าลืมกดไลค์ครับ subscribe ครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ทุกวันนะครับโอ้ไม่ไหวไอ้เกมนี้ว่ะแม่ง โอ้ย แม่งแม่ง โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ทุกวันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ บายแจ